ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Successmore นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะพูดในส่วนของหัวข้อแผนรายได้นวัตกรรมใหม่ของโลกเลยนะครับ ที่ชื่อว่าแผน Cycle Matching ของบริษัท Successmore Being นะครับ บริษัทเครือข่ายที่เรียกว่ามีองค์ประกอบดีเยี่ยมองค์ประกอบพร้อมนะครับ ในการที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถมีรายได้ครับ แต่รายได้หลักแสนหรือหลักล้านเนี่ยได้ในระยะยาวนะครับ แล้วก็มีรายได้ Passive Income อย่างแท้จริงนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกเลยครับองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเงิน เงินเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอะไรครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของแผนรายได้นะ ดังนั้นเนี่ยแผนรายได้เนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ ผมก็จะมาอธิบายหัวข้อนี้นะครับ ก็แนะนำตัวนิดนึงครับ ผมเป็น webmaster นะครับของ ดับเบิลยู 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 ดอท success more dot com นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ให้หัวให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ในเว็บนี้ชื่อกันคุปวสุสิริพงศ์ครับ ก็เรามาดูครับว่าการเริ่มต้นของธุรกิจนี้เป็นยังไงครับ เริ่มต้นแรกๆครับ ง่ายมากเลยก็คือสมัคร Member สมาชิกครับเขาเรียกว่าสมัคร license ธุรกิจนี้ครับ สุดยอดเลยนะครับ แค่ สามร้อย บาทครับ ได้ประกันอุบัติเหตุเนี่ยหรือเสียชีวิตเนี่ย หนึ่งแสน บาทนะ ในกรณีของสามีภรรยาสมัครคู่ก็เท่ากันครับ สามร้อย บาทเหมือนกัน อันต่อมาครับก็คือเลือกประเภทการเข้าร่วมธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมี สอง แบบให้เลือกนะ ที่นี่ครับเราต้องทำความเข้าใจก่อน พี วี นะครับ ก็คือส่วนที่ point volume เนี่ยที่เรานำมาคิดคำนวณแผนรายได้นำมาคิดคำนวณคะแนนนะครับ เข้าสู่คอมมิชชั่นให้เรา หนึ่ง พี วี เนี่ยหรือ หนึ่ง คะแนนเนี่ยจะเท่ากับประมาณ สี่ บาทนะหนึ่งต่อ สี่ การเริ่มต้นเนี่ยสองแบบครับ ก็คือระดับ Supervisor กับระดับ Executive นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ยหรือเป็นเงินประมาณนะครับ มูลค่าสินค้าเนี่ยประมาณ สามพัน บาทนะครับ หรือ Executive เนี่ย สามพัน คะแนนเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท Supervisor หรือ Executive เนี่ยจะมีระยะเวลาให้ หกสิบ วันครับ นับตั้งแต่วันที่เราเนี่ยสมัคร Member สามร้อย บาทเข้ามา พอสมัครปุ๊บเนี่ยก็บวกไปอีก หกสิบ วันครับ เราก็สามารถสะสมคะแนนเนี่ยไปเรื่อยๆนะ บางเครือข่ายบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะให้แค่ สามสิบ วันหรือน้อยกว่านั้น แต่ที่นี่ของเราเนี่ยให้ถึง หกสิบ วันครับ นับตั้งแต่วันสมัครเลยทีเดียวนะ แล้วเราก็เราก็เริ่มต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับเราสะดวก แล้วก็อาจจะกินบ้างใช้บ้างแนะนำเพื่อนบ้าง สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ พอ หกสิบ วันปุ๊บเนี่ยเราเป็นระดับไหนนะครับ Supervisor หรือ X แต่ว่าถ้าเกิดเราเกิน หกสิบ เนี่ยถามว่าเราเองสามารถอัปเกรดได้ไหม ถ้าเกิดว่าเกิน หกสิบ ไปแล้วเราเป็นแค่ Sup แล้วเราอยากเป็น X ได้ไหมได้ครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องซื้อแบบภายในบิลเดียวนะครับ สะสมไม่ได้ แปลว่าการสะสมได้เนี่ยสะสมได้ภายใน หกสิบ วันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบ หกสิบ วันเนี่ยก็มากกว่าที่อื่นครับ ที่อื่นเนี่ยยังมากแค่ สามสิบ วันเองนะ Step ต่อมาครับก็คือว่าเดือนเดือนเดือนต่อไปครับการรักษายอดเนี่ยน้อยมากเลย อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะหรือเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาทครับถ้าเป็นแผน Binary เอ็ม แอล เอ็ม ค่ายที่เป็นของ Inter Inter เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง โอ้โหผมว่าอ้วกเลยคนที่แบบรายได้น้อยๆแต่ของเรานะครับสินค้าแบบอุปโภคบริโภคที่เปลี่ยนที่ซื้อกินเปลี่ยนที่ซื้อใช้นะครับรายได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราต้องจ่ายออกอยู่แล้ว Big C Lotus Makro เซเว่น นะแต่เราจ่าย หนึ่งพัน บาทเนี่ยเข้าสู่แผนรายได้ตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็รับรายได้เนี่ยครบทุกข้อทุกข้อนะครับของแผนรายได้เลย เรามาดูรายได้ข้อแรกครับรายได้จากการขายปลีกครับที่นี่ก็คือถ้าชอบขายก็ก็ขายได้ ถ้าไม่ชอบขายไม่เป็นไรนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ขายไม่เก่งไม่ได้ถนัดงานขายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้นะครับรายได้จากการขายปลีกเนี่ยก็สูงมากๆเลย สินค้าที่ผมมายกตัวอย่างครับก็คือตัวคอลลี่มอนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถเข้าไปดูในหน้าหน้าเว็บไซต์นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็คอลลี่มอนะครับก็จะทราบว่ามีส่วนประกอบ ingredient เนี่ยเพียบเลยนะครับประมาณ สิบ อย่างนะก็เรียกว่าเทนเบอรี่เลยคอลลี่มอเนี่ยในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นราคาราคานี้เกรดนี้นะครับส่วนประกอบแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะของเราเนี่ยก็ นะครับราคาเต็มเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่เราเนี่ยสมัคร member ปุ๊บเนี่ยเราซื้อราคาสมาชิกเนี่ยเหลือแค่ เก้าร้อยหกสิบ บาทเองครับแค่ เก้าร้อยหกสิบ บาท ถ้าเราเอาไปขายเพื่อนนะครับเราก็จะได้กำไรกล่องละ ห้าร้อย หนึ่งกล่อง ห้าร้อย สิบ กล่องก็ ห้าพัน ยี่สิบ กล่องก็ หมื่นหนึ่ง นะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบขายไหมแล้วแต่ครับ แล้วเราเองเนี่ยก็จะมีคะแนนนะมาคิดธุรกิจให้เรานะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ คะแนนนะสองร้อยสี่สิบ คะแนนก็นำมาเข้าแผนรายได้ของเรา รายได้ข้อสองครับเป็นรายได้จากการที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆครับเห็นว่าธุรกิจนี้ดีธุรกิจนี้เป็นไปได้ก็เปิดโอกาสให้เพื่อนๆครับเราสปอนเซอร์เพื่อนๆใหม่เข้ามาเข้าสู่ธุรกิจครับเหมือนกันครับโดยดูจากตัวเราถ้าเราเองเป็น supervisor เราจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าเราเองเนี่ยชวนลูกมาชวน ชวนเพื่อนมาเนี่ยเราจะเรียกว่าลูกนะครับลูกไปชวนต่อเนี่ยเราจะเรียกว่าหลานนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น sup เนี่ยเราจะมีรายได้จากการที่เราเนี่ยชวนลูกครับอยู่ที่ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคะแนนแปลว่าเพื่อนของเราเนี่ยซื้อสินค้าเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบ คะแนนนะครับโดยที่ไม่เกิน Executive นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น Executive เนี่ยเราเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับก็คือ สามพัน คะแนนเนี่ยเราจะมีรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกแล้วลูกเราไปชวนต่อครับลูกไปชวนต่อเรียกว่าหลานเราหลานเราจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นยังไงยกตัวอย่างครับคำนวณเป็นเงินให้ง่ายๆเลย อ่ะถ้าสมมติแล้วกันเราชวนเพื่อนมาครับเพื่อนเราเป็น Executive ครับเพื่อนก็ซื้อสินค้าไปครับ สามพัน คะแนนนะเราเองเป็นซุปครับเราก็จะได้ เก้าร้อย บาท อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น X ครับเราก็ได้ เก้าร้อย บาทเช่นกันครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกเราไปชวนเพื่อนชวนเพื่อนครับก็คือหลานหลานก็เป็น Executive เหมือนกันครับเราจะได้ต่างหากครับก็คือ สามร้อย แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นซุปได้ไหมไม่ได้ครับเราก็จะได้เฉพาะ ลูกอย่างเดียวนะครับก็ตรงนี้เป็นรายได้น้ำจิ้มนะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับการที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับเพื่อนใหม่เข้ามาสู่ธุรกิจนะครับ แล้วได้ต่อมาครับรายได้ข้อนี้เป็นรายได้ที่น่าสนใจมากๆเลยครับเป็นรายได้ที่เราเนี่ยให้เราและทีมงานเนี่ยจะเกิดทีมเวิร์กซึ่งกันและกันนะครับเป็นรายได้จากการที่เราเนี่ยสปอนเซอร์เพื่อนแล้วอย่าทอดทิ้งสปอนเซอร์เพื่อนใหม่ก็มาสปอนเซอร์คนใหม่เนี่ยแล้วให้เราลงไปช่วยครับเพราะธรรมดาคนใหม่เนี่ยสปอนเซอร์เพื่อนใหม่เองได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับเราก็ต้องไปให้ข้อมูลเราต้องไปประกบไปไปเป็นพี่เลี้ยงให้ก็คือเราเองเนี่ยสปอนเซอร์คนใหม่เข้ามาแล้วช่วยให้คนใหม่ของเราเนี่ยสปอนเซอร์คนได้ครับโดยที่คนใหม่ของเราเนี่ยสปอนเซอร์ขั้นต่ำสองคนโดยวางไว้ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะครับแล้วก็เป็นระดับ เอ่อระดับ supervisor ขึ้นไปอ่ะเราลองมาดูก่อนนะครับว่าแล้วเราเป็นยังไงบ้างนะครับเราเป็น star ก็คือเริ่มต้นจากเราเองต้องเป็น star ก่อนเราเองครับชวนนาย A นะครับสปอนเซอร์นาย A สปอนเซอร์นาย B ครับแล้ววางนาย A กับนาย B เอาไว้คนละฝั่งแบบนี้นะครับจะติดตัวแบบนี้ก็ได้หรือมีคนมาคั่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราเป็นคนสปอนเซอร์เข้ามาเองถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเราเนี่ยเป็น star นะแล้วเราเนี่ยพอเราเป็นดาวปุ๊บเราก็ต้องไปปั้นเพื่อนให้เป็นดาวครับพอเราปั้นได้เราก็จะได้โบนัสปั้นดาว ยกตัวอย่างครับ A เป็นคนใหม่ครับยังใหม่ๆเลยยังพูดไม่เก่งยังไม่เป็นนะเราก็ไปช่วย A ครับให้มีให้สปอนเซอร์ เอ หนึ่ง มาแล้วก็ให้ช่วย A ไปสปอนเซอร์ เอ สอง มานะครับแล้วแล้วทุกคนเนี่ยเป็นระดับ supervisor ขึ้นไปนะตรงนี้เนี่ยพอเราช่วย เอ หนึ่ง A ให้มี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยเราจะเรียกว่าเราจะมีรายได้จากโบนัสปั้นดาวนะครับถ้าเกิดว่า A หรือ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยเป็น sup นะครับหรือ sup บ้างผสม X บ้างเนี่ยเราจะได้สี่ร้อยบาทแต่ถ้าเกิด เอ หนึ่ง เอ สอง A เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยนะครับเป็น Executive หมดเลยเราจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะแต่ว่าในกรณีถ้าเกิดว่าบางคนเป็น sup บ้าง X บ้างยังไม่ครบแล้วมาอัปเกรดตอนหลังได้ไหมได้ครับถ้าเกิดว่าบางคนมาอัปเกรดตอนหลังครับเราก็จะรับเพิ่มต่างหากครับจากได้สี่ร้อยอยู่แล้วแล้วมาอัปเกรดเพิ่มครับเราก็รับเพิ่มต่างหากอีกแปดร้อยบาทนะในกรณีที่เพื่อนๆเราเนี่ยเป็น sup แล้วเขาอยากจะมาอัปเกรดที่หลังนะครับภายในหกสิบวันของของเขา รายได้ต่อมาครับรายได้ที่เราเรียกว่า cycle bonus ครับ cycle bonus เนี่ยเป็นรายได้จากการที่เราเนี่ยขยายเครือข่ายขยาย network ของเราเนี่ยออกไปครับไม่จำกัดจำนวนคนทั้งซ้ายและขวาเพราะแผนการตลาดเนี้ยเราแนะนำคนกี่คนก็ได้ แต่ว่านำมาต่อติดตัวเนี่ยนะครับไม่เกินสองคนคนที่สามที่สี่เป็นต้นไป เราก็นำไปต่อไปข้างล่างครับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้ว cycle เนี่ยก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย cycle นะครับหรือมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนต่อคนนะแปลว่าเรามีสิทธิ์มีรายได้เฉพาะ cycle ตรงนี้ไม่เกินหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเพื่อนๆว่าพอใช้ไหม ถ้าใช้ประหยัดประหยัดเขียมๆก็น่าจะพอเก็บบ้างนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับแล้วไอ้หนึ่ง cycle เนี่ยมันคืออะไรไอ้ cycle แบบนี้นะครับ หลักการเนี่ยมันก็คือจะเอาคะแนนเนี่ยฝั่งหนึ่งนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ และคะแนนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่น้อยกว่าเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเอามาจับคู่หน่วยคะแนนนะครับคือมาจับคู่กันพอมาจับปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีรายได้เขาเรียกว่าหนึ่งรอบ cycle แล้วก็จ่ายออกมานะครับก็คำนวณออกมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปสนใจตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมคิดออกมาแบบให้ดูง่ายๆเลย นะเผื่อใครแบบชอบเปอร์เซ็นต์ทั้งหลาย ยกตัวอย่างครับ เราเองเนี่ยครับก็มีสองสายงานซ้ายและขวา หลักการสร้างเครือข่ายซ้ายสุดขวาสุดครับ ไม่จำกัดจำนวนคน สมมติเราก็สร้างเครือข่ายครับ แตกองค์กรลงไปครับ ลึก infinity ไม่มีที่สิ้นสุด อาจจะมี สิบ คนร้อยคนหรือเป็นพันคน แล้วก็เอายอดคะแนนทั้งหมดครับ overall เนี่ยทั้งหมดเลยนะ ทั้งที่เราชวนและไม่ชวนเนี่ยไม่จำกัดคนไม่จำกัดชั้นลึกหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยสมมตินะครับทุกๆพันห้าฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ จะสลับซ้ายขวาก็ได้ครับ จะเป็นฝั่งนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ หรือจะเป็นฝั่งนี้ พันห้าร้อย ก็ได้ สลับซ้ายขวาก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะคำนวณให้เราโดยอัตโนมัตินะ ไอ้ตรงนี้สบายใจได้ เนี่ยก็คือพอมีคะแนนฝั่งหนึ่ง พันห้าร้อย อีกฝั่งหนึ่ง สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยเราจะเรียกว่าหนึ่ง cycle อ่าและไอ้หนึ่ง cycle ของเราเนี่ยเราจะได้อย่างนะครับ เราก็จะคำนวณออกมาเป็นรายได้ครับ รายได้ก็คือ ถ้าเราเป็น supervisor ครับ เราจะรับรายได้ หกร้อย ถ้าเราเป็น Executive เนี่ย เราจะรับรายได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท นี่ก็คือข้อแตกต่างครับว่าระหว่าง sup กับ Ex เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะครับ ในส่วนของรายได้จากค่าแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็รายได้จากการที่เราเองเนี่ยมี cycle เนี่ยต่างกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อต่อ cycle นะครับ ก็เป็นข้อแตกต่างที่เพื่อนๆลองดูนะครับ แต่ว่า Executive เนี่ยก็เป็นระดับที่คุ้มค่ามากกว่านะ อันนี้คือตัวอย่างครับว่าหนึ่ง cycle เป็นแบบนี้อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการการคำนวณนะครับรายได้ รายได้เนี่ย cycle นะครับก็คือฝั่งหนึ่ง สองพันห้าร้อย ฝั่งหนึ่ง สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นยังไงครับ สร้างเครือข่ายซ้าย สร้างเครือข่ายขวาครับ แนะนำคนต่อลงไปซ้ายขวาซ้ายขวา สมมุตินะครับ ยอดฝั่งนี้ครับ มียอดทั้งหมดในรอบคอมมิชชั่นนี้นะครับ ที่นี่คำนวณคอมมิชชั่นเนี่ย ประมวลรอบคอมมิชชั่นทุกๆ สิบห้า วัน แปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยตังออก สอง ครั้งนะครับ ตังออก สอง ครั้ง สิบห้า วันเนี่ยสมมตินะครับ ยอดฝั่งนี้ยอดมาเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นกับอีก ห้าร้อย คะแนน ฝั่งขวาครับ ทั้งหมดเลยฝั่งนี้ยอดเยอะมากนะครับ มีคนเก่งอยู่เยอะ ยอดเลยเยอะครับ ยอดมาต้อง สามแสน คะแนน อ่ะ ทีนี้ครับ ฝั่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อย ฝั่งหนึ่ง สามแสน คำนวณยังไง หลักการก็คือเอาฝั่งน้อยนะครับ ก็คือนะครับ เอาฝั่งน้อยเนี่ยตั้งครับ แล้วก็เอา พันห้าร้อย เนี่ยไปตัดนะ ไปตัดเรื่อยๆครับ แล้วได้ตัดจนเหลือเศษนะครับ จนจนตัดไม่ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนน หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนครับ เป็นยอดที่เอามาคำนวณถูกไหมครับ ยอดมา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อย แต่ยอดเอาไปคำนวณก่อนเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนน ส่วนต่างอีก ห้าร้อย ห้าร้อย ตรงนี้เก็บเอาไว้ในรอบคำนวณถัดไปนะครับ ไม่ล้างทิ้ง นะ ฝั่งขวาบ้างครับ สามแสน ยอดมา สามแสน ครับ แต่ก็เอาฝั่ง สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ไปหารเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ตั้งครับ หาร สอง สอง สองแสนสองหมื่นห้าพัน อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็เอา เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยเก็บไว้รอบถัดไปนะ เป็นแบบนี้ ทีนี้เป็นยังไงครับ แล้วคำนวณตกลงเราได้กี่ cycle ครับ ถ้าเกิดว่าเอาแสนห้า ฝั่งหนึ่งแสนห้าครับ คำนวณออกมาเลยครับ ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณก็คือเอาแสนห้าตั้ง หารนะ หาร พันห้า ครับ หารออกมาได้เท่าไหร่ครับ หารออกมาได้หนึ่งร้อย cycle เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็คือเราจะได้หนึ่งร้อย cycle ก็เอาร้อย cycle เนี่ยตั้งครับ แล้วก็ไปหารเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับ แล้วเราก็จะมีรายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อ สิบห้า วันนะ อันนี้คือรอบต่อรอบการคำนวณสิบห้า วัน ถ้าเกิดองค์กรเราโตมากขึ้นมากขึ้นล่ะครับ ถ้ามันไม่เป็นแสนห้าล่ะ อาจจะเป็นล้านห้าสมมุติ อ่า ฝั่งหนึ่งล้านห้าฝั่งหนึ่งสามล้าน แล้วก็เอาล้านห้าตั้งครับ เอาพันห้าไปไปตัดครับ ก็อยู่ที่ประมาณได้ประมาณหนึ่งร้อย cycle เออขออภัยครับ หนึ่งพัน cycle นะครับพัน cycle เนี่ยก็คูณเจ็ดร้อยยี่สิบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น นะ ตรงนี้ก็คือเยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วแล้วมาเปรียบเทียบครับว่าแผนการตลาดทั่วๆไปครับ แผน binary ทั่วไปที่เราเรียกว่าแผน binary binary matching binary จับคู่จ่าย ส่วนใหญ่เนี่ยการจับคู่จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อัตราส่วนซ้ายขวาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ธรรมดาครับของสองสายงานก็คือมีขาที่โตก็โตเอาโตเอาขาที่อ่อนก็อ่อนเอาอ่อนเอาครับ รูปแบบการคำนวณครับ สมมุติว่าฝั่งหนึ่งมี ห้าแสน ฝั่งหนึ่งมี สามแสนครับ ก็ถ้าเป็น binary ทั่วไปก็คือคำนวณ balance เลย เอา สามแสน ฝั่งอ่อนตั้งครับ ก็เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณก็ได้ เก้าหมื่น นะครับ อันนี้ของแผนทั่วไป แล้วก็เอา ห้าแสน ตั้งครับ แล้วก็เอายอดฝั่งอ่อนเนี่ยไปลบฝั่งมาก เหลือ สองแสน เนี่ยคะแนนเหลือต้อง สองแสน ครับ เก็บเอาไว้ แปลว่าเหลือเยอะแล้วนะ เหลือต้อง สองแสน นะครับ แล้วเราก็ได้ เก้าหมื่น เนี่ยเป็นคอมมิชชั่นออกมา แต่ว่าถ้าเป็นแผนนวัตกรรมใหม่ครับ ที่เราชื่อว่า Successmore นะครับ Successmore เนี่ยก็เป็นแผน Cycle Matching ครับ ก็คือ ห้าแสน สามแสน เช่นกันครับ แต่การคำนวณก็คือเอาฝั่งหนึ่งเนี่ยตั้งครับ ก็คือเอา สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยไปคำนวณครับ ห้าแสน ลบ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยเหลือ ห้าหมื่น ฝั่งหนึ่งครับก็คือ สามแสน ครับ เอา สามแสน ตั้งหาร หนึ่งพันห้าร้อย เราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย cycle นะครับ สองร้อย cycle อ่าทีนี้ครับแล้วแล้วเราเองนะครับก็จะมีรายได้ครับสองร้อย cycle เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับก็ supervisor ครับคู่ละหกร้อยห้าสิบถ้าเกิดเป็น X เนี่ยคู่ละเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับถ้าเป็น Executive เนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับคูณ สองร้อยก็เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าเป็นแผนทั่วไปเราจะได้แค่ เก้าหมื่น ครับแต่ถ้าเป็นแผนแบบ Successmore เนี่ยจะได้มากมากเลยครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทคะแนนเหลือเก็บเนี่ยเหลือแค่ ห้าหมื่น ครับแต่ถ้าเป็นแผนเดิมเนี่ยเหลือตั้ง สองแสน แปลว่าแผนเนี่ยข้อดีก็คือสามารถเอายอดคัสตองเนี่ยมาคำนวณจ่ายให้เราเนี่ยได้มากกว่าแผนเดิมนะได้มากกว่าแผนเดิม รายได้ลิขสิทธิ์จากผู้นำนะครับเป็นรายได้จากการสร้างทีมสร้างผู้นำโดยจ่ายลิขสิทธิ์ครับชั้นลูกเนี่ยยี่สิบล้านยี่สิบแล้วก็เหลนสิบนะครับคำนวณตามผังนี้เลยไม่ต้องจำตัวเลขนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นตัวเลขให้ดูเฉยๆนะครับแต่ว่าเวลาเราสมัครก็จะมีคู่มือคู่มือไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ค่าบริหารทีมงานครับ Cycle Matching เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตามลำดับโดยคำนวณจาก cycle ของ downline เราแปลว่า downline เรามีซ้ายมีขวา downline แล้วก็คำนวณ cycle แบบเราเมื่อกี้เปี๊ยบเลยเขามีอะไรเท่าไหร่ก็คำนวณด้วยนะครับแปลว่า cycle หนึ่งเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าถ้าเกิดเราชวนผู้นำมาหนึ่งคนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่า ลูกยี่สิบล้านยี่สิบเหรียญนะครับแบบนี้เป็นยังไง อ่ะ ชั้นลูกนะครับก็คือชั้นลูกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งครับคูณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ครับแปลว่าเรามีสิทธิ์มีรายได้ต่อคนเนี่ย สองแสนสามหมื่น ต่อคนเลยชั้นหลานก็ สองแสนสามหมื่น ต่อคนชั้นเหลนก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนเลยนะครับแปลว่าเอามาคำนวณสมการง่ายๆครับสมมุติว่าเราชวนห้าคนเอาจริงห้าไปแตะอีกคนละห้าครับก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าผู้นำครับชั้นเหลนก็ไปแตะอีกคนละยี่สิบห้าก็เป็นแบบนี้ครับก็เอาตัวเลขกลมๆตั้งครับ แปลว่าชั้นลูกครับเราได้เราได้ห้าคูณสองแสนครับก็หนึ่งล้านหนึ่ง ห้าล้านแล้วก็สิบสี่ล้านครับแปลว่าเฉพาะลิขสิทธิ์อย่างเดียวครับเรามีรายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านบาทต่อ ต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับต่อเดือนเฉพาะรายได้รายได้ลิขสิทธิ์จากผู้นำตรงนี้นะครับโบนัสรางวัลเกียรติยศนะครับก็เป็นเงินก้อนครับรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียวจ่ายให้ตั้งแต่ระดับ diamond ขึ้นไปครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนจนถึงสิบล้านบาทนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีทริปท่องเที่ยวครับสามทริปต่อปีนะฮะเขาเรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบเที่ยวฟรีกินฟรีที่นี่ได้ตังด้วยเที่ยวฟรีด้วยนะครับ อ่ะเรามาสรุปครับว่าจุดเด่นของแผนรายได้ Successmore เป็นยังไงบ้างข้อแรกก็คือทำรหัสเดียวครับแล้วก็ทำให้ทุกที่ไม่ต้องมีหลายรหัส เอ็ม แอล เอ็ม บางที่ครับมีสามรหัสบ้างเจ็ดรหัสบ้างนะครับก็จะทำให้เกิดการเห็นแก่ตัวไม่ทำงานเป็นทีมแต่ที่นี่คือหนึ่งรหัสครับหนึ่งรหัสเนี่ยก็รวยจะแย่อยู่แล้วนะไม่ต้องมีหลายรหัส อันต่อมาก็คือบังคับโยนนะครับหรือบังคับ placement ซ้ายสุดขวาสุดนะครับโยนขาในไม่ได้เพราะป้องกัน upline ครับ upline พวกพวกตบแต่ตบแต่ ฝั่ง weak นะ strong ไม่ยอมช่วยคือทำฝั่งเดียวครับไม่ยอมทำสองฝั่งแต่ที่นี่ก็คือว่าทำสองฝั่งทั้งคู่นะครับคนที่อยู่ strong สุดเนี่ยก็ไม่เกิดตัวปิดแผนเนี่ยก็จะไม่เกิดการล้มหายตายจากก็จะเกิดความมั่นคงมากขึ้น อันต่อมาครับคือตัว matching อันนี้ฉลาดมากคือ matching เนี่ยป้องกันการดักครับเพราะถ้าเกิดเป็น match ที่แบบว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับก็จะมาดักเอาพ่อเอาแม่เอาลูกเอาเมียเอาเมียน้อยนะมาดักนะครับแล้วก็แล้วเราก็จะมาทำรหัสลูกรหัสหลานแล้วก็เอารหัสบนสุดเนี่ยมาดัก matching แต่ตรงนี้ของเรานะครับก็คือว่าป้องกันการดัก ก็คือถ้าเกิดดักไปเนี่ย matching มันก็ได้น้อยนะตรงนี้ก็คือสร้างความมั่นคงด้วยแล้วก็จ่าย balance เนี่ยแบบหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เท่าครับทำให้จ่าย balance ออกมาได้มากกว่า weak strong ทั่วไปครับซึ่งจ่ายประมาณอยู่ที่อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่แล้วตรงนี้ของเราเนี่ยจ่ายประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนโดยไม่มีเงื่อนไขนะบางที่บางบริษัทครับก็จะมีเงื่อนไขที่เราเรียกว่า business title นะครับติด cap lock แต่ของเราเนี่ย เจอคนเอาจริงเท่านั้นเองครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนในโลกใบนี้หาเจอคนเอาจริงให้ได้ครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหาสองคนนี้เราก็มีสิทธิ์รับหนึ่งล้านหนึ่งแสนได้ ครับ ข้อสุดท้ายครับก็คือรักษายอดไม่มากครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อคนเอง แล้วเราก็มีสิทธิ์รับรายได้หลักล้านได้นะครับ ซึ่งสินค้าเนี่ยต่อไปนะครับก็เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้นะสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกคือสินค้าที่เราจำเป็นต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้ว เพียงแค่โยกรายจ่ายครับสิ่งที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วจ่ายที่อื่นไม่เกิดให้เกิดรายได้เลย แต่จ่ายตรงนี้คือจ่ายแล้วรวยครับผมถามว่าซื้อสินค้า หนึ่งพัน ได้เงินหนึ่งล้านกลับมาเนี่ยคุ้มไหม คุ้มนะครับ และสินค้าเนี่ยก็รองรับความจำเป็นต้องใช้ แต่ เอ็ม แอล เอ็ม ค่ายอื่นนะครับ อาจอย่างเป็นของอเมริกาทั่วไปก็สินค้าแบบแปลกๆ ขวดน้ำขวดนะครับ เป็นแบบน้ำผลไม้บ้างอาหารเสริมบ้าง โอ้โห รักษายอดกัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งกินกันไม่หมดเลย เดือนใหม่เนี่ยต้องรักษายอดอีกแล้ว แต่ของเรานะครับคือรักษายอดตามยอดบริโภคของความเป็นจริงนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสรุปนะครับ จุดเด่นของแผนนะครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นอย่างมากว่าแผนรายได้ของ Successmore เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถแตะหลักแสนครับเขาเรียกว่าหลักแสนเนี่ยสามารถได้ภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเนี่ยเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดใหญ่ฝันใหญ่มีความฝันและมุ่งมั่นครับรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนเนี่ยทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ลองศึกษานะครับรายได้ข้อมูลดูแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็ติดต่อผมได้นะครับจาก เบอร์โทรนะครับหรือจากอีเมลจาก Facebook เนี่ยเพื่อมาสอบถามข้อมูลของตัวแผนเพิ่มเติมนะครับก็ยังไงนะครับขอทุกคนนะครับประสบความสำเร็จรายได้หลักล้านนะครับร่วมกับเราครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ